สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทุกคนนะคะ วันนี้คาบเรียนบ่ายเนาะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ ก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนเรื่องส่วนประกอบของดินนะคะ ต่อจากคราวที่แล้วเนาะ ที่เราทำไปถึงข้อที่สี่ใช่ไหมคะ วันนี้จะทำข้อห้ากับข้อหกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำข้อห้ากับข้อหกนะคะ คุณครู ก็ จะนะคะ ทบทวนเรื่องเก่าก่อนนะคะ แล้วก็จะพานักเรียนไปทำ แบบฝึกหัดนะคะ ข้อห้ากับข้อหกนะคะ คำถามชวนคิดนะคะ เขาบอกว่าดินแต่ละบริเวณนะคะ ที่นักเรียนได้สังเกตมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ดินแต่ละบริเวณนะคะ ที่เราสังเกตอาจจะมีซากพืชนะคะ ซากสัตว์ ซาก ซากพืชเช่น กิ่งไม้ เศษใบไม้ต่างๆนะคะ อาจจะเป็น อะไรคะ อาจจะมีอะไรคะ เศษหินนะคะ พวกนี้อยู่ด้วยเนาะ เรามาดูเขาบอกว่าดินแต่ละบริเวณที่นักเรียนสังเกตมีส่วนประกอบอะไรนะคะ ก็จะมีเศษหินนะคะ มีซากพืช ซากสัตว์นะคะ น้ำ แล้วก็อากาศนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆที่เราจำไปได้ไหม เด็กๆจำได้ไหมคะว่า ดินนะคะ แบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนนะคะ หนึ่งร้อยนะคะ ก็คือแบ่งเป็นเศษหินเนี่ย สี่สิบห้า นะคะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซากพืช ห้าเปอร์เซ็นต์ ซากพืชซากสัตว์ ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็อากาศนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วนักเรียนคิดว่าดินในแต่ละท้องท้องถิ่นเนี่ย มีส่วนประกอบเหมือนกับดินของนักเรียนหรือไม่อย่างไรนะคะ เราจะมาดูกันกิจกรรมที่หนึ่งเขาบอกว่าดินมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นจุดประสงค์การเรียนรู้เนาะ เด็กๆจะต้องอภิปรายนะคะ และระบุส่วนประกอบของดินได้นะคะ อืม อ่ะ ต้องระบุส่วนประกอบของดินได้ด้วยเนาะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าตอนที่สอง คราวที่แล้วเราอ่านใบความรู้ไปแล้วนะคะ เรื่องส่วนประกอบของดิน วันนี้เราจะมาทบทวนอ่านใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ และเมื่ออ่านจบนะ เด็กๆจะต้องอภิปรายส่วนประกอบของดินได้นะคะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจในการทำกิจกรรมนะคะ ก็คือนักเรียนจะได้อ่านใบความรู้เรื่องอะไรนะคะ เรื่องส่วนประกอบของดิน ว่าส่วนประกอบของดินเด็กๆก็จำน่าจะจำได้แล้วนะ ถ้าวันนี้คุณครูทวนอีกรอบนึง เด็กๆก็น่าจะจำได้นะคะ ว่าส่วนประกอบของดินนะคะ มีสี่อย่าง มีซากพืชซากสัตว์นะคะ มีเศษหินเนาะ มีน้ำแล้วก็มีอากาศนั่นเองนะคะ ต่อมาเมื่อจบแล้วเด็กๆจะต้องอภิบาอภิปรายนะคะ ส่วนประกอบของดินได้นะ อ่ะ อันนี้คือใบความรู้นะคะ คุณครูไม่ได้แจกนักเรียนไป แต่คุณครูจะให้นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูหรือฟังคุณครูอ่านนะคะ อ่ะ ใบความรู้เรื่องส่วนประกอบของดินนะคะ เขาบอกว่าดินนะคะ เป็นทรัพยากรธรรมชาติหนึ่งนะคะ ที่เป็นวัตถุ ที่ปกคลุมผิวโลกนะคะ ในบริเวณต่างๆ จะพบดินที่มีลักษณะแตกต่างกัน ตามลักษณะของหินต้นกำเนิดที่ผุพังนะคะ และอาจเกี่ยวข้องนะคะ กับสภาพแวดล้อมทั้งในอดีตและในปัจจุบันนะคะ แต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดินแต่ละบริเวณในท้องถิ่นนะคะ จะมีส่วนประกอบเหมือนกันนะคะ ได้แก่เศษหินนะคะ ซากพืช ซากสัตว์นะคะ น้ำ และก็อากาศนั่นเองนะคะ เด็กๆดูรูปเนาะ อันนี้คือซากสัตว์นะคะ มีน้ำ มีซากพืช อากาศ แล้วก็เศษหินนั่นเอง แล้วเด็กๆจำได้ไหมว่าในดินเนี่ยมีส่วนประกอบอันไหนนะคะ มีองค์ประกอบเยอะที่สุดในดินนะคะ ก็คือเศษหินนั่นเองนะคะ คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รองลงมาคือน้ำและอากาศคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ซากซากพืชซากสัตว์คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ดินในแต่ละบริเวณในท้องถิ่นนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างที่เหมือนกันนะคะ ก็คือมีเศษหินนะคะ ซากพืช ซากสัตว์ น้ำ แล้วก็อากาศนั่นเองนะคะก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเนาะ เปิดหน้าที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะคะ อยู่มุมขวานี้ คราวที่แล้วเราทำไปข้อหนึ่งถึงข้อสี่ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาต่อข้อห้าและก็ข้อหกกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปข้อห้ากับข้อหกนะคะ คุณครูก็จะทบทวนนะคะ ทบทวนข้อหนึ่งถึงข้อสี่ให้เด็กๆก่อนเผื่อคราวที่แล้วเด็กๆบางคนไม่ได้เข้าเรียนไม่ได้ดูคลิปวิดีโอคุณครูก็จะทวนให้นะคะ อืม มาอภิปรายผลนะคะ การทำกิจกรรมนะคะ เขาบอกว่าคำถามหลังกิจกรรมคราวที่แล้วเราทำข้อหนึ่งไปแล้วเนาะเขาบอกว่าดินที่ใส่ในถุงพลาสติกนะคะ ก่อนและหลังนำไปไว้กลางแดด สังเกตพบว่าสิ่งใดที่แตกต่างกัน แสดงว่าในดินมีอะไรนะคะ ก็พบว่ามีละอองน้ำนั่นเองนะคะ แสดงว่าในดินมีอะไรลูก อ่า แสดงว่าในดินมีน้ำอยู่นั่นเองนะคะ แสดงว่าในดินมีน้ำอยู่นั่นเองนะ อืม เด็กๆตามเขียนไปก่อนเนาะอ่าเด็กๆเขียนจบแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่สองเขาบอกว่า ก่อนและหลังใส่ก้อนดินนะคะ ลงในน้ำ สังเกตพบสิ่งใดที่แตกต่างกัน แสดงว่าในดินมีอะไรลูก อ่า สิ่งที่พบคือฟองแก๊ส เมื่อเด็กๆเอาใส่ลงไปปุ๊บ ฟองก็จะขึ้นมา แสดงว่าฟองแก๊สนี้คืออะไรลูก แสดงว่าคืออากาศนั่นเองนะคะ คืออากาศนะ ต่อมาข้อที่สาม เมื่อใช้ไม้คนน้ำที่มีดิน สิ่งที่พบคืออะไรลูกพบเศษหิน ซากพืช แล้วก็ซากสัตว์นะคะ อันนี้ไปเร็วเนอะ เพราะคราวที่แล้วเราทำไปแล้วนะ ต่อไปข้อที่สี่ ดินที่ใช้ในกิจกรรมตอนที่สองนี้นะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีเศษหิน ซากพืช ซากสัตว์นะคะ มีน้ำ แล้วก็มีอากาศนะคะ ต่อมาอันนี้ข้อที่ห้า ที่เราจะมาทำกันในวันนี้คือข้อห้ากับข้อหกนะคะเขาบอกว่าดินแต่ละบริเวณมีส่วนประกอบเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะคะคือเหมือนกันนะเช่นดินจากบริเวณไหนสนามเด็กเล่นนะคะก็จะมีส่วนประกอบคือมีเศษหินซากพืชซากสัตว์น้ำแล้วก็อากาศนะคะเหมือนกับดินจากบริเวณไหนลูก บริเวณส่วนหลังบ้านก็คือพบเหมือนกันนะคะ ต่อมาข้อที่หกนะคะข้อที่หกก็คือสรุปกิจกรรมก็ให้นักเรียน ตอบตามอันนี้ไปเลยนะคะคือข้อที่หกนะลูกสรุปกิจกรรมเขาบอกว่าดินแต่ละบริเวณนะคะจะมีส่วนประกอบที่เหมือนกันนะคะคือเศษหินซากพืชซากสัตว์น้ำแล้วก็อากาศแต่เด็กๆรู้ไหมว่าในดินนะคะจะมีเศษหินเนี่ยมากที่สุดคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรองลงมาคือน้ำและอากาศอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนซากพืชกับซากสัตว์ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะให้เด็กๆตอบตามคุณครูไปเลยเนาะ อ่ะก็จบแล้วนะคะเรื่องส่วนประกอบของดินเนาะเด็กๆก็กลับไปทำนะคะการบ้านให้เสร็จให้เรียบร้อยแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยในไลน์นะคะอ่ะวันนี้ครูก็ขอจบเรื่องส่วนประกอบของดินเพียงเท่านี้นะคะและพบกันใหม่นะคะคาบเรียนหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย